Atu.
ผมต่อยมึงแน่จริงมึงถอดเครื่องแบบเลยมา นะถอดเครื่องแบบมา มึงถอดเครื่องแบบมา ไอ้สัส ถอดเครื่องแบบมาเลย
เออทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้วะบอกว่าคสชก็ไม่ไป
ฮะ ไอ้เหี้ยแม่ง
พี่ไปแจ้งคสชมาเลยถ้ามัน
เดี๋ยวคือต้องเคลียร์ก่อนไม่ตำรวจต่อยประชาชนอ่ะ
ไม่ต้องคสชมาเลย
เออใช่
คสช
ที่ไหนครับไกลไหม
ไม่ไกลพี่โทรไปเลยคสชเขามีเบอร์โทร
มีเบอร์ไหมครับขอโทษที
ไปที่ไหน133เขาบอกหมดเลยเบอร์คสชอะไรเขาบอกหมดเลย133อ่ะเขาบอกหมดเลย บอกมานี่เลยที่ไหนรับแก้หมดเลยมีเรื่อง อย่ามาว่าอย่างนี้1133อ่ะ1133
อะไรลูก ไม่ต้องบอกมัน ไม่ต้องกลับรอพ่อก่อน